five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที
ส่งต่อความรักด้วยสินค้าราคาพิเศษจาก Mission To The Moon ครับ ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมเปิด Pre-order ตุ๊กตาสมมูล พร้อมรับเทศกาลวันวาเลนไทน์เลย สั่งซื้อได้ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทาง ไลน์ Official at Mission to the Moon ครับ
สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันก่อนผมนั่งคุยกับรุ่นน้องนะฮะ แล้วก็มีคนพูดเรื่องกับดัก อะไรสักอย่างขึ้นมาเนี่ย เราก็ชวนคุยกันในเรื่องกับดักชีวิตนะ ว่าแบบเฮ้ยชีวิตเรามันผ่านมานี่มันเจอกับดักอะไรบ้างที่แบบเฮ้ยถ้ารู้ก่อนน่าจะดีกว่านี้อะไรอารมณ์ประมาณอย่างนี้เนี่ยนะฮะ วันนี้ก็เลยจะมาสรุปให้ฟังน่าสนใจหลายอันทีเดียวนะครับ ที่ผมจดๆมานะครับ เขาบอกว่าอันแรกคือกับดักความเร่งรีบฮะ อืม คือไม่รู้อะว่ามันจะมีเขาเรียกว่าเป็นนาฬิกาของสังคมโดยเฉพาะถ้าสังคมเมืองเนี่ยมันจะมีนาฬิกาหนึ่งอยู่ที่เรามองไม่เห็นนะฮะ แล้วก็นาฬิกาเนี้ยมันเร่งให้ชีวิตเรานี่คือแบบรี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 บทำทุกอย่างก็ต้องรีบนะฮะต้องรีบนู่นรีบนี่ต้องมีนู่นมีนี่ ทีนี้ไอ้กับดักอันนี้มันอันตรายมากเพราะว่าพอเรารีบอยากจะมีนู่นมีนี่เร็วไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้ต้องเสร็จเร็วเนี่ย เราก็จะเริ่มไปสู่กับดักที่สองฮะก็คือกับดักทางลัดฮะ คือแบบเฮ้ยถ้าเกิดว่าฉันต้องรีบอ่ะฉันก็ต้องทางลัดดิฮะทางลัดเนี่ยคือถ้าทางลัดแบบดีๆก็ไม่เป็นไรแต่ประเด็นก็คือทางลัดของคนที่คนส่วนใหญ่เลือกเนี่ย มันมักจะเป็นทางลัดที่ไม่ดีครับเช่น เข้าสู่ธุรกิจสีเทาอะไรประมาณอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วอะไรแบบอารมณ์ประมาณแบบนี้นะฮะก็มันยิ่งก็ก็ชีวิตมันก็ลงเหวไปเรื่อยๆหรือว่าไปเล่นพนงพนันอะไรแบบนี้เนี่ยคือทางลัดแบบนี้อันตรายนะเป็นกับดักที่อันตรายนะครับอีกอันนึงเรียกว่า กับดักรสนิยม ที่ไม่สอดคล้องกับรายได้นะฮะเคยได้ยินเนาะรายได้ต่ำรสนิยมสูงเนี่ยคือไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ ที่แบบมันพูดยากคือ มันมันจะมีแนวทางที่ซ้อนๆกันอยู่ที่คนชอบเอามาใช้อ้างเวลาจะซื้อของอะไรแพงๆที่ตัวเองซื้อไม่ได้ไม่ไหวนะเช่นชีวิตนี้มีครั้งเดียวอะไรแบบนี้นะ YOLO นะ you only live once ผมผมเห็นด้วยกับแนวคิด YOLO นะแต่ไม่ใช่แนวคิด YOLO เรื่องซื้อของ เพราะผมว่าการซื้อของที่เราไม่ควรจะซื้อเนี่ยนะฮะไอ้คำว่ารางวัลชีวิตอะไรพวกนี้เนี่ยนะ อันตรายมากนะเพราะว่ามันมาสร้างความ suffer ที่เราไม่ควรจะต้อง suffer เลยอ่ะ คือเรา เรามา suffer ในเรื่องบางเรื่องที่จำเป็นเช่นเราไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาลที่ควรจะต้องมีเพราะว่าเราดันไปซื้อของเนี้ย ของชิ้นหนึ่งอาจจะราคาไม่ได้เยอะมาก แต่ว่ามันซื้อแล้วซื้ออีกหลายๆครั้งสะสมกันหลายๆปีเนี่ยไม่ได้เอามาลงทุนมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเวลาก็ต้องใช้เงินไม่มีเงินใช้ นะฮะหรือมา suffer เพราะว่ามีโอกาสลงทุนที่แบบโคตรดีเลยเช่นช่วงหุ้นก่อนหน้านี้นะฮะหุ้นอเมริกาก่อนหน้านี้ใครซื้อเข้าไปในตอนนั้นเนี่ยโอ้โห ตอนนี้เนี่ยบวกมาเท่าตัวแล้วอะไรคือมันคือของพวกนี้มันมีตลอดนะ โอกาสดีๆแต่ว่ามันต้องมีเงินไงใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราเอาเงินไปช้อปปิ้งหมดเนี่ยว่าเสร็จถูกไหมฮะอีกอันนึงเราเรียกว่ากับดักผู้เคราะห์ร้ายหรือว่ากับดัก victim victim ก็คือแบบว่า ฉันน่ะแม่งซวยทุกเรื่องเลยแบบว่าทำไมฉันโชคร้ายขนาดนี้ฉันรู้สึกแบบชีวิตฉันแม่งแบบไม่ยุติธรรมนู่นนี่ต่างๆนะเฮ้ยถ้าเกิดคิดแบบนี้เนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าเป็นผู้ถูกกระทำถูกไหมฮะเวลาเรารู้สึกโชคร้ายเราต้องทำมันก็ได้ฉันจะเปลี่ยนโชคร้ายเป็นโชคดีได้ยังไงนั่นคือคำถามคือคือมันจะต้องแก้ที่ใครอีกอันนึงคือกับดักความช้านะเมื่อกี้เราพูดกับดักความรีบเลยใช่ไหมมันมีกับดักความช้าด้วยกับดักความช้าประมาณว่ามันคือการผัดวันประกันพรุ่งอ่ะแบบเฮ้ยไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ยังมีเวลาอยู่เฮ้ยคุณรู้ได้ไงพรุ่งนี้คุณอาจจะไม่มีเวลาแล้วก็ได้ นะครับ กับดักหนี้อ๋อนี่ชัดเจนนะฮะมันคล้ายๆเมื่อกี้ก็คือถ้าเกิดคุณก่อหนี้ที่คุณไม่สามารถ manage ได้หรือคุณคิดว่าคุณ manage ได้วันนี้แต่จริงๆวันอนาคตเรื่องมันไม่แน่นอนเนี่ยเสร็จเหมือนกันนะฮะอืม กับดักความคาดหวังของคนอื่นอ่านะครับอันนี้ก็อีกการหนึ่งนะครับเราทำความคาดหวังของตัวเองก็เหนื่อยแย่แล้วนะฮะยังมีความคาดหวังของคนอื่นอีกเข้ามานะครับก็เป็นอีกกับดักหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็เนี่ยนะฮะประมาณนี้นะครับหวังว่าเราจะไม่หล่นลงไปในกับดักพวกนี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆในห้านาที